ตึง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  ต้อง QC ก่อน QC ก่อนว่า อร่อยไปหรือเปล่า ข้อกระดูกถ้ามันได้รับการกระแทกหรือว่าได้รับการใช้หรือสปรินวิ่งอย่างเงี้ยหรือว่ากระโดดนี้นี้
มันทำให้เราสูง
ร่างกายมันจะบอกว่าเราต้องใช้ อ๋อไม่ได้อันนี้มันไม่ได้ลูกชีวิตวันเสาร์ของพี่เป็นแบบนี้ค่ะ กิจกรรมวันเสาร์ของแม่ค่ะทำงานมาจันทร์ถึงศุกร์ ก็ ไปเล่นบาสเดี๋ยวมีอีกคนนึงรอที่สนาม 8:30 ถึง 10 โมงค่ะ
อีกคนนึงคือใครอะแม่
น้องลุยไง
พี่เลี้ยง
ของผู้ชาย พี่น้อยค่ะพี่เลี้ยงนาวาเลี้ยงมาตั้งแต่2 ขวบ 10 ปีตอนนี้12แอบอายยังไม่สวยไง คิดว่าน่าจะมีแฟนเด็ก
ฮะ ใครนะพี่น้อย
หรือพี่น้อยมีแฟนเด็กได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Come on, let's go.
ไว้ตัวโตกว่าแม่หมดแล้วดูสิฉันเดินตามหลังต้อยต้อยตัวเล็กตัว ฉันเขาอีก7 นาที เราเพิ่งออก 8:30 ทำไมถึงพาลูกมาเรียนที่นี่คะคิดว่ามีความดีหรือความงามอะไรที่เรียนบาสอะค่ะ
เพราะว่าลูกชอบแล้วก็ ฝึกทักษะทางด้านความว่องไว
ไหนกระโดดซิกระโดด
ไหวพริบ ทุกอย่าง
พอกระโดดเนี่ยไปอ่านมาคือเขาบอกว่าข้อ
เทคนิค
ข้อกระดูกถ้ามันได้รับการกระแทกหรือว่าได้รับการใช้หรือสปรินวิ่งอย่างเงี้ยหรือว่ากระโดดนี้นี้
มันทำให้เราสูง
มันจะทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยหรือกระดูกเนี่ยร่างกายมันจะบอกว่าเราต้องใช้อ๋อเธออยากใช้เหรอมันมี mechanic แค่นี้เองจะใช้ทำให้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้อะไรทำอย่างนั้นร่างกายของเราก็จะทำให้ควบคู่ไปกับการที่เราได้ความสูงแล้วก็กิจกรรมก็คือไม่ติดหน้าจอได้มีปฏิสัมพันธ์กับโลกมนุษย์จริงๆคนจริงๆ
ใช่
แล้วเราก็ได้เจอญาติพี่น้องของเราในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย
หิว
ชีวิตวันเสาร์ ของพี่เป็นแบบนี้แหละค่ะ
วันๆอยู่ตามเบ้า
วนๆอยู่กับเด็กแต่ก็สนุกนะสนุก
อ๋ออันนี้คือหนังสือที่วาซื้อมาค่ะ
ว้าว บอกก็คือสนุกมากจะไปสมัครอาร์มี่แล้วก็มีมังกร
ไม่มี
เมื่อกี้บอกว่าดราก้อน
อ๋ออันนี้ไงวาอยากซื้อ
อ๋อไม่ได้อันนี้มันไม่ได้ลูกแม่ก็ซื้อไปแล้วภาษาไทย
วาเห็น ทำไม
อยากได้อะไรทำอย่างนั้นเราต้องใช้อ๋อเธออยากใช้เหรอร่างกายของเราก็จะทำให้ เบ้าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะคะตอนนี้ก็เรียนออนไลน์อยู่ค่ะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าว อันนี้ก็คือเสร็จกลับมาบ้านปุ๊บก็ ทำกับข้าวต่อค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน อาชีพแม่เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ ไม่ต้องหยุดค่ะ ทำต่อไป เนื้อจิ้มแจ่วตำแตงกับข้าวค่ะ เนื้อ4 ชิ้นค่ะใส่ไปเลย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เอาใส่สร้างประโยชน์สักนิดไหมคะ อันนี้คือชุดนอนเลยเหรอคะ
ก็ยาวมาให้บอกว่าเดี๋ยวจะไปบ้านพี่อ้อมเอาชุดอะไรมาให้คุณหมอก็ได้เพราะเดี๋ยวคุณหมอจะเปลี่ยนอาบน้ำบอกงี้เดี๋ยวจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดบ้านพี่อ้อมเลย ชุดที่ได้
เขาก็หวังดีไง
ชุดนอน
คิดในทางที่ดี
เขาไม่ผิดนะเพราะ
เราอะผิด
เราผิดเพราะเราอะไม่ได้เจาะจง
เราพิจารณาตัวว่าเราอะผิด
ใช่ เราหรือเขา
ใส่พริกไทยหน่อยใส่พริกไทยหน่อย
แต่ว่าพี่ออกก็ดีนะก็ใส่นะ
ใช่ไม่มีชุดอื่นแล้วไง ใส่ชุดพี่อ้อมก็ไม่ได้ใส่ได้แค่ครึ่งตัว พอแล้ว เดี๋ยวเผ็ด โอ้ยหิว หิว
พี่น้อยมีอันนี้ไหมอะไรนะ
อะไรคะ ใบอะไรคะ
ผักชี อะไรนะ
พริกไทย
ไม่ใช่พริกไทยอ่ะ
พี่น้อยนึก
ดอกผักชีใช่ไหมผักชีใช่ไหม
เม็ดผักชีไหมเม็ดผักชีอ่ะใส่มันเข้าไป เราไม่อยากตำเดี๋ยวเด็กมันไม่อยากกิน พี่น้อย อร่อยเกินไปหรือเปล่า คือบางทีต้องบอกว่าห้ามทำอร่อย เอารสชาติธรรมชาติ
ที่สุดใส่เครื่องปรุงได้อย่างเต็มแม็ก
ต้อง QC ก่อน QC ก่อนว่า อร่อยไปหรือเปล่า อร่อยไป อร่อยไปนิดนึง ใส่เครื่องปรุงเยอะ ชอบทำเป็นแบบอร่อยไปอะอร่อยไปคือเหมือนแบบเราออกไปกินร้านแล้วรสจัดแบบ กับกินแล้วก็ต้องอยากกินอีก แต่เรารู้อยู่แล้วว่าที่บ้านเราอะต้อง drop ลงมา ห้ามอร่อยไป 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 ตึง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 
I can find your silver lining.
อ่ะแค่ กระเทียมไป ไป วินทอดไปก่อนนะ และนี่คือหนึ่งวันเสาร์ของอีฉันค่ะ จากจันทร์ถึงศุกร์ทำงานมานะคะ เสาร์ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วแต่กิจกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะ แต่ช่วงเช้าก็จะเป็นบาร์ค่ะ แล้วก็วันเสาร์นี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ที่ happy มีความสุข ได้อยู่กับญาติญาติหลานๆที่น่ารักของน้าอ้อมนะคะ happy ไหมคะ
happy ครับ
อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อย
พาเล่นสนุกไหมคะ
สนุกครับ
นาวาไม่ตอบเลย
น้องได้
สนุกมากครับวันนี้ครับ
อ๋ อ น้องลุยบอกสนุกมาก แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ